สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปิยนุช แหวนวงศ์ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำค่ะ โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ บริหารงานโดย นางนิชาวรรณ รอดเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ ได้ดำเนินโครงการสุขาดี มีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบค่ะ โครงการสุขาดี มีความสุข จะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา ให้บรรลุ 5 ประการคือ สะอาด หมายถึง การรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ สะดวก หมายถึง การซ่อมแซมบำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย สบาย หมายถึง มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย สุขลักษณะ หมายถึง การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สวยงาม หมายถึง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการสุขาดี มีความสุขของโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ จะเป็นส่วนสำคัญให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขค่ะ